ปิงดกมากเลยค่ะ เห็นไหมคะดกมากเลย ปิงนะคะ เนี่ยเราใช้แทนมะนาวได้ค่ะ ถ้าเผื่อมี ตะลิงปิงก็จะอร่อยไปอีกอย่างนึงมะนาวก็อร่อยไปอีกอย่างก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะไว้กินกับเมี่ยงคำค่ะเขาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เอาไว้ใส่หนูนะคะ เดี๋ยวก็เอามาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ กินทั้งเม็ดไม่ไหวค่ะมันเผ็ดมาก
ด้วยนะคะ เมื่อกี้ป้าน้องลืมขิงความที่นานๆกินที แล้วก็จะมีหัวหอมด้วยค่ะ
ใส่ หอมใส่ขิง ใส่มะนาว กุ้งแห้ง มะพร้าว ถั่วลิสง แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ อันนี้เราไม่ห่อนะคะ เราทานเลยนะคะ ชอบหอมมากก็ ใส่เพิ่มได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็เพิ่ม จะใส่ทั้งมะนาวใส่ทั้ง ตะลิงปิงก็ได้นะคะ แล้วก็ จับให้เป็นคำเล็กๆ แล้วก็กินค่ะ อาหารว่างของไทยนะคะ เขาเรียกเมี่ยงคำ เราจะกินกับใบชะพูก็ได้ค่ะ อันนี้คือใบชะพูค่ะ นะคะ หรือจะกินกับ ใบทองหลางก็ได้ อันนี้คือ เล็บคุดอินโดนีเซียค่ะ แล้วก็มีมะพร้าวหั่น มะพร้าว แก่หั่นฝอยแล้วไปคั่วค่ะ แล้วก็มีกุ้งแห้ง มีพริกขี้หนู เราหั่นเป็นคำเล็กๆนะคะ ทั้งเม็ดมันเผ็ด คนชอบเผ็ดก็โอเค มีมะนาว วันนี้เรามีตะลิงปิง เราก็เก็บตะลิงปิงมาใช้นะคะ แล้วก็จะมีถั่วคั่ว นี่ค่ะ เราก็จับเครื่องใส่ ใส่ใบชะพู หรืออันนี้เราใส่ใบเล็บคุดนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ห่อ แล้วก็กินเป็นคำๆ มีใบทองหลางก็ใช้ใบทองหลางก็ได้นะคะ มันเป็นอาหารว่างของคนไทยนะคะ เวลาจะกินค่ะ เราก็ห่อนะคะ ห่อ เพราะไม่งั้นมันจะคับปากค่ะ ห่อให้มันเล็กๆ <coughs> มีเวลาเขาก็จะห่อเป็นคำๆค่ะ ใช้ไม้กัดกัดนะคะ เวลาจะกินเราก็ถอดไม้กัดอันนี้ออกนะคะ รูปขนมเทียนก็ได้ ตอนนี้ใบเล็บคุดเขากลม ห่อแบบขนมเทียนก็จะยากหน่อย
เนี่ยค่ะ ไม่กัดกัดเวลากินอย่ากินไม่กัดเข้าไปนะคะ ต้องถอดไม่กัดออก ที่เราไม่ห่อนะคะ ก็หยอกใส่เครื่องใส่น้ำจิ้มได้เยอะหน่อย ถ้าเผื่อเราใส่เยอะนี่เราห่อไม่ได้แล้วค่ะ เพราะใบชะพูใบไม้เนี่ยเขาจะเล็กนะคะ หยิบเครื่องใส่ค่ะ แล้วก็ใส่มะพร้าวนิดหน่อย ใส่น้ำจิ้มนะคะ ใส่น้ำจิ้ม อันนี้ใส่เยอะไปห่อไม่ได้นะคะ ต้องกินอย่างนี้นะคะ นะคะ เราใส่มะนาวไปชิ้นหนึ่ง พริกขี้หนูไปหน่อย มะนาวไปชิ้น พริกขี้หนูไปหน่อยนะคะ ใส่ถั่ว กุ้งแห้ง อันนี้ถ้าเผื่อเป็นแขกต่างชาตินะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันหรือมันเป็นไม้พลาสติกสีสวยๆก็ได้ค่ะ อันนี้ไม้จิ้มฟันเฉยๆมันก็น่าเกลียด เราก็เอาดอกไม้ที่กินได้อะค่ะ กลีบดอกกุหลาบ กลีบอัญชัน กลีบดาวเรืองก็ได้นะคะ เราก็กินได้ ดอกไม้ที่กินไม่ได้อันตรายนี่อย่านะคะ เราจะเอาแต่ความสวยไม่ได้ ต้องคำนึงด้วยว่า เมื่อผู้รับประทานเข้าไปแล้วมันจะเป็นพิษกับเขาไหม เห็นไหมคะ เวลาเขาจะกินเขาก็จะจับขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่ปาก อันนี้เป็นอาหารว่างของไทยนะคะ